สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยที่มีการเลือกตั้งกันไปแล้วซึ่งล่าสุดนะครับผู้ที่ชนะการเลือกตั้งในวันนั้นและนั่นก็คือว่าที่นายกลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนายสมบัติเอื้อมงคลได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหากมติในการเลือกตั้งในวันนั้นเป็นโมฆะตนเองนั้นจะขอสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อสร้างบรรทัดฐานในอนาคตครับ นายสมบัติเอื้อมงคลว่าที่นายกลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในฐานะผู้ชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมากล่าวว่ากำลังให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลและเอกสารแล้วหลังจากทราบเรื่อง สามสิบเจ็ด สโมสรสมาชิกรวมตัวกันร้องขอให้การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.ประกาศโมฆะการเลือกตั้งโดยยืนยันว่าพร้อมจะสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อสร้างบรรทัดฐานในอนาคตไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็พร้อมที่จะยอมรับนะครับโดยผลการพิจารณาของทางด้านการกีฬาแห่งประเทศไทยสามารถออกมาได้สองแนวทางนั่นก็คือการยืนยันผลการเลือกตั้งเดิมที่เสร็จสิ้นไปแล้วซึ่งแน่นอนว่าหากเป็นเช่นนี้ก็น่าจะมีการฟ้องร้องตามมาอีกจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยและหากผลการพิจารณาออกมาเป็นโมฆะนายสมบัติยืนยันนะครับว่าตนเองนั้นก็ต้องร้องขอความเป็นธรรมให้กับสมาชิกที่เทคะแนนให้ ดังนั้นครับจึงยังไม่อยากออกมาแสดงความเห็นในตอนนี้จนกว่าจะทราบผลก่อนที่จะดำเนินการใดๆต่อไปพร้อมยืนยันนะครับว่าไม่เคยคิดถอดใจหรือว่ายอมแพ้อย่างแน่นอนทั้งนี้ครับจากการประเมินคะแนนเสียงในส่วนของนายสมบัติหลังเกิดเหตุการณ์ สามสิบเจ็ด สโมสรรวมตัวกันร้องโมฆะการเลือกตั้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพบว่านายสมบัตินะครับเหลือเสียงสนับสนุนเพียงแค่ สิบ สโมสรจากทั้งหมด หกสิบสอง สมาสโมสรนะครับโดยเสียงส่วนใหญ่นั้นเป็นสมาชิกที่อยู่ในกรุงเทพมหานครครับ